อะโวคาโดปีนี้ดกมากค่ะพี่ๆ ดูด้านหลังสิคะ วันนี้นะคะก็จะพามาทำไม้ค้ำยันค่ะไม้ไผ่แบบนี้แล้วนำไปค้ำที่กิ่งค่ะ
ตัด
เพราะว่าอะโวคาโดลูกนึงเนี่ยเกือบครึ่งกิโลเลยนะคะ แล้วก็เป็นอะโวคาโดออร์แกนิกด้วยค่ะ พร้อมกับการตัดแต่งกิ่งนะคะ กิ่งไหนที่ตายก็ต้องตัดออกค่ะโดย่ใช้
นะได้อยู
OSUKA Power Tool นะคะ
สวยๆเลย
อันนี้ก็ตัดง่ายแบบนี้เลยค่ะ พร้อมยังมีอะโวคาโดติดมาแบบนี้นะคะ การตัดที่ทรงพลังแล้วก็ตัดง่ายไม่สะดุดด้วยมอเตอร์พิเศษของโอซูกะ ทำให้การทำงานของนิสาวันนี้เป็นไปได้อย่างง่ายดายเลยค่ะ อะโวคาโดนะคะเป็นพืชเมืองหนาวที่มีประโยชน์สูงมากๆเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการลดไขมันนะคะ และลดความอ้วนได้ด้วย เพราะว่าอะโวคาโดเนี่ยเป็นผลไม้ที่เป็นราชาของผลไม้เลยค่ะ มาดูผลงานในการตัดของโอซุกะนะคะ
โอ้โห เรียบร้อย
อันนี้กิ่งอะโวคาโดตายแล้วค่ะ ก็เลยต้องตัดออกนะคะ
นะได้อยู
แบบนี้เลย่ค่ะ กิ่งที่แห้งแล้วหรือกิ่งดิบก็สามารถที่จะตัดได้นะคะ
สวยๆเลย
ด้วยเป็นใบมีดแบบนี้ตัดได้หนาอยู่นะคะ เหมือนในภาพเลยค่ะ น้ำหนักเบามากๆ เหมาะกับผู้หญิงค่ะ วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันหยุดนะคะ นิสาทำการตัดต้นไม้ทั่วบ้านเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นต้นมะละกอที่น่าจะไม่โตแล้วค่ะ แล้วก็ต้นไทรที่อยู่ๆก็มาขึ้นอยู่ใต้อาคารบ้านนั่นเองนะคะ ตัดง่ายค่ะ ปกติต้องใช้มีดใช่ไหมคะ ตอนนี้ไม่ต้องแล้วนะคะ เราสามารถใช้โอซุกะเครื่องนี้ในการตัดออกได้เลย เดี๋ยวนิสาจะตัดให้ดูนะ แล้วก็ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่ามุมกล้องอาจจะไม่ค่อยดีเพราะว่าถ่ายอยู่คนเดียวเลยค่ะ ตั้งกล้องแล้วก็ทำการถ่ายค่ะ ใช้เวลาไม่ถึงสองนาทีนะคะ ก็จัดการกับต้นไทรนะคะ ต้นนี้ที่ขึ้นผิดที่ผิดทางนะคะ ได้เรียบร้อยแล้วค่ะ ดึงออกมาแบบนี้เลยเรียบร้อยแล้วค่ะนะคะ หนานะไม่ได้แบบบางๆเลยค่ะ แล้วก็เป็นต้นไทรด้วยค่ะ ค่อนข้างที่จะเหนียวอยู่ ตัวนี้นะคะค่อนข้างจะแข็งแรง ทนทานควบคุมการตัดง่าย บอดี้มอเตอร์นะคะ พิเศษจากโอซูกะเลยค่ะ เมื่อทำการเคลียร์ต้นไทรแล้วนะคะ
อืม
ไปหลังบ้านต่อเลยค่ะ
ได้เลย
จะมีต้นมันสำปะหลังนะคะ ที่มันออกมาแล้วมันใหญ่ขึ้นมากๆนะคะ
ระวังโดนลวด
จนทำให้มีหนูเนี่ยไปทำรังอยู่ใต้ต้นมันค่ะ
ได้เลย
แล้วก็ออกมากินมันได้เลย
อา
ถือว่าหนูเนี่ยเลือกตำแหน่งที่พักได้ค่อนข้างดีเลยค่ะพี่ๆ
โอเค
ตัดออกให้หมดเลยนะคะ เพราะว่ามันมันบังวิสัยทัศน์ด้วยค่ะ วันนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะทำงานสบายค่ะ ด้วยโอซุกะตัดดีตัดได้จริงแล้วก็ทนทานใช้ได้นานนะคะ ตัดได้หลายรูปแบบมากๆ ไม่ว่าจะเป็นไม้ที่ยังดิบอยู่หรือไม้ที่แก่แล้วนะคะ มันเบามือมากค่ะ ตัว body นะคะเป็น body ที่ใช้พลาสติกค่อนข้างดีค่ะ จับถนัดมือ มีกาบบางใบค่อนข้างใหญ่ค่ะ แล้วก็มีอุปกรณ์มาให้นะคะ ตามนี้เลยค่ะ หนึ่ง ตัวเครื่องตัวเลื่อยนะคะ สอง มีแบตเตอรี่ให้ สอง แอมป์เป็น Ultra Cell นะคะ แบตเตอรี่พลังจากลิเธียมนั่นเองค่ะ นี่ค่ะ สวยไหมคะ ถือว่าค่อนข้างที่จะสมราคามากๆค่ะสำหรับพี่ๆท่านไหนที่อยากจะสั่งซื้อ ก็สั่งซื้อได้ในตะกร้าเลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ